แต่คนที่รู้สึกว่าชอบมากที่สุดในยุคที่เราดูบอลมาเนี่ยนะก็คือเอ่อเอ็นโกโลกองเต้เลย
ครับ โอ้ เอ็นโกโลกองเต้
เพราะว่าอะไรเพราะมันมันมีเรื่องราวก็คือหนึ่งคือพาเลสเตอร์ซิตี้ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกนะ
อ่า ใช่ใช่ใช่เลื่อน เลื่อนชั้นขึ้นมาแล้วก็ได้แชมป์เลย
ถูกต้องสองก็คืออ่าเขาเรียกอะไรวะแชมป์โลกปี
โอ้โห
สองพันสิบแปดอะฝรั่งเศสอะอันนี้ก็โดดเด่นไม่แพ้กัน
อ่า นะฮะ
กลางกลางสองคนเอาเอ่อจากทีมรักก่อน
ครับ จากทีมรักเลย
เออเป็นชาบี้
ชาบี้
เออชาบีเฮอร์นันเดสโค้ชบาซ่า
อ๋อโอเคอดีตโค้ชบาร์ซ่าอ่า
ใช่
ชาบีเอร์นันเดส
จริงๆจริงๆตำแหน่งเนี้ยจะเป็นชาบีหรืออิเนสตาก็ได้นะ
เป็นตำนาน อ่า โอ้ ชอบทั้งสองคน
ชอบทั้งสองคนแต่ว่าอิเนสตาในเกมไม่มี
ยุคนี้ยุคนั้น ใช่ไหม ยุคนั้นถ้าเขาเล่นด้วยกัน <chuckles> สุดๆ
โอ้ยสุดๆบอกเลย
โอ้โห
ใช่คู่หูสเปนนี่โคตรเทพ
อ่า ทำชิ่ง หนึ่งสองหนึ่งสอง หนึ่งสองหนึ่ง
ใช่เอออิเนสตา lane change ไง
โอ้โห เล่นเช็คด้วย
อ่า ใช่ใช่
<chuckles> อีกหนึ่งคนครับ ที่แฮมไรเดอร์
อีกหนึ่งคนนี่คือต้องเป็นแนว playmaker ละ
คือ
ก็คือจอม assist แห่งยุคนะเควินเดอบรอยน์
โอ้โห
มันก็ต้องมาอยู่แล้วอะตัวนี้ในยุคเรานะไม่มีไม่ได้
<chuckles> เอ๊ะคิดดูถ้าเขาอยู่ทีมเดียวกัน สามคนนี้
เออนี่ยังไม่รวมกองหน้าเลยนะ
โอ้โห โอ้โห เสร็จกันที่แดนกลาง